สวัสดีค่ะ คนไกลไปตุกเจโลนะคะ เจโล อยู่เมืองกรุงเอเธนส์นะคะ ประเทศกรีกนะคะ อันนี้อยู่บนรถบัสนะคะ เข้าไปในเมืองรถบัสเบอร์
95
E95 นะคะ
X ไม่ใช่เหรอ
X95 ขึ้นจาก หน้าสนามบินเลยนะ ตรง gate ที่3นะคะ ซื้อตั๋วในราคา6ยูโรนะคะกำลังจะเข้าไปในเมืองนะคะ ชมบรรยากาศเล็กน้อยๆนะคะ โอ้โห เจอเลดี้กาก้าละ หัวตั้งมาเลย <laughs> โดนผีหลอก โดนผีหลอกบนเครื่องบินมันหัวตั้งเลยลูกสาว ลูกสาวทำผมบอกว่าหัวตั้งมาก ชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เส้นทางเข้าไปในเมืองกรุงเอเธนส์นะคะประเทศกรีกนะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ตำนานนะคะตำนานทวยเทพนะคะ เดี๋ยวจะ
ก็เลยก้าวผมรอเลย
<laughs> เทพไหนอะผมสูงขนาดนั้น บน โอลิมปัสมีผมทรงนี้ด้วยเหรอ
ไม่ลูกศิษย์ครูกายแก้ว
ลูกสาว วันนี้อากาศดีนะคะ35องศา ที่เยอรมันก็22องศาได้มั้ง กรีกเป็นเมืองที่ร่ำรวยภูเขาสูงนะคะ ชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้ไปชมกันเต็มที่ในเมืองนะคะ
รถมาเข้าในเมือง5ยูโรก็ถูกเนาะ
ใช่ บาร์เซโลนา6ยูโร
ใช่
โอเคนะคะไว้เจอกันในเมืองดีกว่านะคะเชิญคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ